สวัสดีพี่น้องป้องไปครับนี่ก็น้องผึ้งนัวจะมาไกลแม่ได้แม่จะปวดตัว
ไปค่ะ
<laughs> น้องผึ้งนัวนะคะ พี่น้องเมื่อนี้ที่ฉันก็ได้ไปสอนหวกใช่ไหมคะ แต่กับบ่ได้กินค่ะพี่น้องค่ะเพราะบ่ได้มีหวกจักโตแต่หวกเขียด
อืม
ดิฉันก็เลยไป สอนอยู่ตลาดค่ะ
แม้กระทั่งลูกขีนค่ากับบ่มีไร
ยัง
ลูก
ลูกขันขากับบะมี่
แม้กระทั่งลูกค่ากับบ่มีนะพี่น้อง
ลูกอันอึ้งกับบะมี่พี่น้องอ่ะก่อนอื่นก่อนใดเลยก็แล้วกันนะคะขออยากกิน
คือค่ะ น้ำส้มบ่
น้ำส้มก่อนเพราะว่าเพื่อใจให้เฮากระตุ้นในการอยากอาหารเนาะมา
ก่อนที่จะ ก็เป็นอย่างที่ว่าน้ำส้มนะ
พอ
น้ำเลมอน
จะอึกจะได้ นะคะ ตื่นเต้น มันเอาไปว่าใดพี่น้องมันเป็นถาดได้ใส่ถ้วยแล้วคอยหาซื้อถาดอยู่ถาดว่าท่านมีถาดยังไงจานยังไงน่ะ
มันก็มีอยู่ในค่ะ แม่น
เอาไม่วุ่น
เออ
ก็เอามาแตะโดน
อะไร
บ่เห็น
โยกกันไม่วุ่นบ่ได้ไหน
ถ้าพี่ยอมส่งมา
อิหยัง
น้ำส้มไหม
เมื่อไหร่นะ
ใช่ไหมเออพี่อ้อมส่งมาให้แต่ลืมลืมลืมขอบคุณพี่อ้อม
คนเมีย
ลืมมาเข่าพี่น้องมื้อนี้ได้ได้กินเขาไลบรารี ประเด็นคือเจ้าของเฮ็ด ปลาแดกบองนะคะคนขาปลาแดกบองผึ้งนัวนะคะ กระปุกละสามสิบห้าบาทสามกระปุกร้อยนะคะพี่น้องขาค่าส่ง สามสิบบาทสั้นมันเองพี่น้อง
มันแข็งที่จัง มันบ่อยู่
นะคะมีก๋วยจั๊บด้วย
อ่ะดิ ลองเครื่องอะไรบอก
ลองเครื่องแล้ว
คือตึม
มีก๋วยจั๊บด้วยนะคะและมีก๋วยเตี๋ยวเรือ นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บเสดิร์ดนะคะแบบว่า
ไม่ตู้
แซ่บท้องพี่สาวต้องเพิ่งสั่งมากินก็เลยเออรู้สึกมันอร่อยมากก็เลย เอามาขายน้ำนะครับพี่น้องค่ะสามสิบห้าบาทสามอันร้อยเหมือนกันค่ะกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะนี่
ยัง
อันนี้คืออืมจะบอกเขาจะเจ้าเบิ้งเนื้อเนื้อปลาแดกแบบ เนื้อปลาแดกแบบ
อย่า
ตุ๋ยมากคุณอะ
อ้าว
แข็งแข็งอันนี้คือเครื่องบ่ได้บ่ได้ใส่เครื่องหลายปานไหนได้พี่น้องมีแต่เนื้อเนื้อปลาแดกให้แบบ
ค่ะ เน้นเลย
เน้นๆให้เลยเพราะว่าเอาไปกินกับบักขามบักม่วงอ้ายดูอีห่ามึง
อ้าย
เขากล้อง
เข้ากล้อง
จูดี้เข้ากล้องเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย นะครับพี่น้องมันต่อข้าวเหนียวห่อนๆตุ๋ย แต่ว่าลืมมาเข่านะคะ ลูกอีห่าเนี่ยก็จะเป็นมึนคือแม่มึงเนาะ
เอามันไม่ได้กิน มันความมันไม่ได้กินเลย
เออหัวขังจุลูงสิวันแค่ในมาคามันสั่นพี่น้อง
เบิดบอก
มันได้แค่นั้นไง
อืม อืม
จูดี้ในคลิปไงจูดี้จูดี้ในคลิปมันก็เหมือนกันนะ
จะบ่องแสบแห้ง
กระโดดใส่ความไม่ได้กิน
ด้วยเกียรติของกระเทยนะคะ
อือหือ
ข้าจะกินผงชูรสให้มากที่สุด บอกสำหรับคนที่แพ้ผงชูรสนะคะอย่าสั่งของข่อยเด็ดขาดสั่งแต่แม้แต่อันเดียวก็ไม่ได้นะคะ ตายทีม
อือหือ
ผงชูรสที่หนึ่ง
ลูกออส
คุกเข่าเนาะ มันต้องคุกข้าวมันอุ้ยอยากกินแบบข้าวเหนียวหน่อยเนาะสุด สามอันร้อยแค่นั้นเองพี่น้องคะฟังสั่งก่อนแต่ก่อนเด้อมีบ่หลาย
เอามาให้พี่เจี๊ยบอัน พี่พี่เจี๊ยบพี่อ้อมกับป้าหมาคนละกระปุกว่าจะส่งของให้เพื่อน
แมนเออเพราะแมนเพราะว่าตีตีชมซอยกันนะคะ
ให้เพื่อนไปชิมคนละกระปุก
พี่น้องจะได้ปรับปรุงว่าเอออยากได้ผงชูรสหลายกว่านี้บ่อยากได้น้องเพิ่งจะบ่เฮ็ดเข้มหลายแล้วก็บ่เฮ็ดเผ็ดหลายนะครับพี่น้อง
สั่ง
อืม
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 นี่ เน้นๆเลยเนาะออดนี่เนาะ
อืม
เออฮะ
ผักกาดหิน
อากาศเย็น
ซื้อไปกินกับปน
อืม
ไว้ถ่ายคลิปปน
อืม
แค่ว่าปลอดสารพิษนะอุ้ย
อืมผู้เฒ่าคนนั้นนี่ไง
มันเหลือสองถุงถ้ามันเหลืออะไรคนจะมาคั่นสมพี่น้องคั่นสมผักกาดหิน
อาแมนบอก
อือ
คันส้ม
แต่บ่หินค่ะได้เปรียบบ่หินเด จะมีกลิ่นแบบจะหินหน่อยๆพี่น้องเพิ่นบอกว่า
หินคืออย่าง
มันจะมันก็หึนๆไงผักกาดหืน
หึน หึนคือแบบว่ามีกลิ่นแบบคล้ายๆแบบหึนคือแบบว่าเหมือนวาบิ
มันแบบมันว่าผักเพิ่นผักวาซาบิ
มันคือวาซาบิอ่ะ
เขาเรียกว่าผักวาบิ
อืมมันคล้ายๆ
กินมันขึ้นขึ้น
ปะ
วาซาบิ
วาซาบิ
อ่ะตุ้ยอยู่ฮะ
แต่ว่า แต่ว่าตุ๋ยแจวพี่น้องกินกับปนกับแจวอืม
เราขอตุ้ยนะคะพี่น้อง อันนี้คือเปรี้ยวเป็นคนที่ไม่ค่อยทานมาใดๆแต่ คือว่าอะไรเนาะ
ใช่กระบอกมาฟังขึ้น
เมื่อกี้ก็ข้าวเหนียวมันก็เลิศแบบ อืม
ไม่เป็นคนไม่ชอบกินวาซาบิอยู่แล้วไงไม่ชอบเลย
ใช่ไหม หลายๆคน
แต่ส้มผักละมา
อืม
บ่มากินเข้มอย่างจะตุ๋ยหลายเลยพี่น้อง แต่ว่าถามว่าเหม็นบ่ก็เหม็นค่ะ ปลาแดกมันก็ต้องเหม็นเนาะ หมกม่วง
ปลาร้าล้วนๆนั่นเนี่ย
น้องเบิ่งใส่เครื่องไห้บางเฮือ ใส่เครื่องหลายเพื่อจะเอากำไรว่าเครื่องมันถือก บอกค่ะ
ปลาร้าเน้น
ปลาแดกเน้นๆ อันนี้อ่อมฮวกพี่น้อง ผักหลายๆนี่ผักซี่
ๆอืม ก็อาปากกว้างๆอุ้ยแต่มีลูกมีลูก
อืมอืมอืมที่ตู้เด้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ให้ชู พวกมาโชว์เนี่ยน่ะเอามาขายกับเอามาโชว์เนี่ย
อุ้ยมันอะไรมัน อืม
นะคะทุกคน
พวกเราที่สู้อ่ำไปไปใส่
ลูกงู
ฮะ
ถ้ากินงูพวกนี้เขาจะแบบแบนใช่ไหม
ไม่รู้เหลียวไม่เคยกินงู
ถ้าทุกคนอยากให้แบบลองกินงูโชว์ก็แบบแนะนำมานะคะ
กูถอดหัวโต้เลยนะคะ
ตัว <laughs> เอออีเพิ่งกินมาได้
เป็นเป็นปอบเลยนะคะ อืม
อืม อีอันนี้ก็บอกกินแล้วนะ
นี่ก็กินไม่ได้
เพราะบ่ได้เป็นประเภทแบบนี้บ่ได้เลย
พี่น้องใส่เครื่องหลายๆ คือมันมันมันเพิ่นเพิ่นมาใส่ขี้เขาบอกกับมาล้างเอาซื้อเขาต้องมาเสียเวลามาบีบขี้บีบตดมันนั่นพี่น้อง
อืม เดี๋ยวจังสัน
อืม
เอาเคยกินมาเห็ดตาโร่
ไม่เคย บ้านบ่มี
เห็นแต่ได้ยังไงไหม มันเคยกินกันแต่เห็นแบบเขากินนะมันคืออย่างวะ
อยู่บ้านเขาบ่มีเห็ดตาโลพี่น้องเขาบ่เคยกิน
มันเป็นใสๆอ่ะ อยากลอง
บางคนเอามากินเป็นของหวาน บางคนก็มามาก้อยบางคนไม่ของมาแกงจ้าไปใจบ่เคยกิน
อยากลองอยู่เลยเนาะ
มันจะขึ้นหน่วยตาคนมาบอกกูตีนเหยียบตัวใจไปหน่อย บ่วันกูไม่เห็นตลก
<coughs> กล่องทิชชู่นะคะ เอา
อืม
มันเป็นติ๊บเข่านะคะ
อืม
เป็นกล่องทิชชู่เนาะ
เอานี่ตัวให้แบบธรรมชาติไม่ต้อง รักโลกเลยไม่ต้องมันห่างมากอะ แต่มันทนมาก บางอย่างมันแตกมันหักพลาสติกคือมันพังปุ๊บทิ้งมันก็ย่อยสลายไปเอง
แต่เขาคิดได้เนาะแต่ทำไมคนคนทำคิดได้วะ
อืมแต่
มันมีแต่ไม้อย่างเดียวนะทุกคนนี่ไม่มีอะไรแบบไม่มีเหล็กมีอะไรนะบาบูนบ่มีอย่างเลยไม่มีเหล็กเลย
แมน แบบเราใช้แบบ
บ่มีเชือกนะหมอ
บ่มีบ่มีจ้ะไม่มีเชือก
มัน
เอาไม้
เอา
มีซอนซาโซดาไฟ
ล้วนๆหรอ
มีตะไหว
ตัวอยู่สกล
อืม
อืม อืม อืม
ครับครับ งานฝีมือมันปกติเห็นไหมมันกระเป๋าพวกนี้มันเป็นงานฝีมือแบบเขาทำแบบว่าใบต่อใบนะมันก็แพงแต่อันนี้เราก็ไม่ได้แบบแพงอะไรขนาดนั้นทุกคนเป็นทางเขาเรียกอะไรของพื้นบ้าน
เอา
โอ้ยแนวเฮ็ดบ่เป็นน่ะ
บอ เป็นแบบให้บ้านเฮานะพี่น้องเป็นฝีมือแบบว่า
ราคาส่ำใดเราก็ยอมจ่ายพี่น้องคันมันจำเป็น
ฝีมือชาวบ้านนะนะเขาเรียกว่าอย่าง
มันมันมันบริหารซื้อแบบทั่วไปได้พี่น้องมัน
handmade
เหมือนมันจะง่ายนะ
งานละเอียดได้นี่เขาเรียกนะ
แต่มันยากมากเลยนะค่าค่าแรงสักคนสมัยนี้คือแบบ
เป็นบอ
งานมันงานมันยากอะแต่ว่าเราต้องจ่ายเนาะ
เหมือนอะไรนะพวก ทอผ้าพวกอะไรเนี่ยมันก็ยากเห็นไหมบางผืนก็คือแพงไงแต่นี่มันถือว่าเป็นงานฝีมือทุกคน
ยาก เพราะเราเอามาทำใช้เองไม่ได้อยู่แล้วไงประเด็นนะ <chuckles> เฮ็ดบ่เป็นดอก
ของฝากพี่น้อง
เออฮะ
มันเบิดแล้วบ่ น่าจะหมดแล้ว
ออเดอร์มาเลยค่ะ
เป็นเซตนะนี่
ทั้งหมดนี้สามารถคละกันได้นะคะอะไรสามสิบห้าทั้งเบิร์ดสามอร่อยทั้งเบิร์ดเลยนะคะสามารถ
อืมเลิศ
คละกันได้ทั้งหมดเลยทั้งแจ่วทั้งอันเนี้ยก๋วยจับเสดิร์ดพี่น้องเซฟเสียบข่อยการันตีว่าเสียบ เสียบ การันตีเลย
ค่ากันได้คือเลิศนะค่ากันได้นี่
แมน
คือสามารถกินได้หลายสามอย่างเลยนะเอาร้อยเดียวนะกินได้สามอย่างเลยนะคะทุกคน
หนึ่งร้อยบาท
ได้เลยอยู่ได้ อยู่ได้นานเลยค่ะ กินกับปลาต้องโกได้ไหม
เอ๊ะ บ้าน
<laughs> ลองลองบอ
อืม
เซลบองในกล่องคอม
เพลงอย่างก็คือ
เซลบองในกล่องคอมไง
เพชรศิริพรบอก
แมน
สมัยตะกี้เนาะ
หยิบ หยิบเพลงคุณแม่มานะคะทุกคน
อืม
แล้วลองมาเป็น จำไม่ได้ อือหือ ลูกออส
เดี๋ยวหาหาหมองเฮ็ดก่อน ว่าสิเฮ็ดหยังอีก อยากกินแบบบ้านเฮาส่วนนี้มันฝนตกไงพี่น้องตกบ่พอพี่น้องมื้อนี้ฟ้าผ่าบั่มลงบาดนึงจักสิไปอยู่จังไดกะเทย
หมอก็เลยสปีน
อืม
มันต้มอยู่ก็ได้
นั่งกระเทยแบบไทย เอ็ม วี ไง อาบน้ำแล้วก็เลยเปิดหน้าต่าง ก็เลยอยู่เบิ้งพี่น้อง อยู่เบิ้งอุ้ยลมพัดว่อยๆเนาะบัสัน ยังบ่ได้บ่ได้บ่เล่นโทรศัพท์เดี๋ยวบ่ได้เล่นโทรศัพท์ ปาดบัสันฝนคือแห้งแท้ลมอากาศดีเนาะบัสัน เหลือมาตามระบาดนึงอยู่ข้างหู ปิดหน้าต่างเนี่ยตับรถมาถึงแล้วว่าปิดโทรศัพท์อุ้ยเนี่ยก็ได้ตกใจแกมันใจว่ายตาย
เปิดเพลงอยู่ตอนแรกเปิดเพลงตึมๆอยู่ข้างล่างกำลังม่วนแล้วจี๊ดได้ยินเสียงจี๊ดมาอ่าเรียบร้อยแล้วปัง
อืม
มาจะมาเหี่ยวเฮีย
ทั้งขี่ทั้งเหี่ยวหมาเพิ่น
คือย่านแต่ว่ามามาผู้อื่นคือบ่ย่านไปได้วะ
สิดีเนี่ยก็ยาก
นั่น เดี๋ยว รอบหน้าเพิ่นอามาเพิ่นว่าเพิ่นจะมาอีกอยู่ สิซื้อมาให้ละคันพักคันสมพัก
อืม
เพิ่นกินอยู่บ่พักกันหิน
เคยกินผสมผักอันนะ
ข้าวหอม
บอผักอีกอย่างมันอีกอันหนึ่งนะ
ผักกะหล่ำผักกาดขาว
ที่มันขั้นนะ
ผักเสียน
อืม
ส้มผักมันคั่นบ่ละอีเปียว
ส้มผักเสี้ยนเคยกินส้มผักเสี้ยน
โอ้ย
โอ้ยตกใจเลย มึงจะสวบอีปีแม่อะไร
มึงสวบได้ยี่มึงหลาบหากรุงเทพผู้ใด
มันไม่ใช่กับข้าวลูก
ถึงมันจะแสบกว่าซังเนาะบอกว่าบอกบอกเขาจะไปเร็ว ถึงว่าแม่แบบเมียแม่จะเยอะบอกไปเร็ว บอกเพื่อนอะไรเพื่อนจังแบบเพื่อนจังโปรโมทเจ้าของเปรี้ยว
อืม
ถึงแบบเมียเมียพ่อจะหลายก็ว่าไปที่ล่ะ เขาเขาอันเขาชอบใจในกี่แม่ก็บอกไปเร็ว
กินค่ะทุกคน
อืม เขาเบาๆเนาะ แข็งขังทั้งหมดเลยบอก
อยู่ในนั้นไง
เรื่องแบบบุญ
ถ้าน้ำแข็งบ่พอมันแจกเลย
เออบอกอืม
อ้าวบักหลายเลย ตามตอบนะฮะ
ไม่เห็นแบบเสีย
อะไรอ่ะ
น้ำแข็ง
ถ้าเราแค่เช่ามาเดี๋ยวต่อไปก็ซื้อมาใส่ละไปกระสอบ
อืม
แล้วมาตะวัดล่ะ
เอามาไหนเอามาเหรอ
อืมจะไปวัดเดี๋ยวซะ
เนอะ
ไปวัด
ไปเมื่อไหร่
ไปเอามือนี่ตัว
เมื่อไหร่บอก
ไปวัดมา
เอา
เอาน้ำไปลงอุโบสถ
เอาเขาคือเซเว
เขาตื่นจากโมง
ก็ตื่นปกติ
อะไรไปวัดตอนไหน
เอากลับไปวัด
ตอนนี้ทำว่าท่านตื่นหรอบอก
แต่แล้วแต่ว่าตื่นบ่ตื่นชั่วโมงตัวฉันไปพอไปบุ
อีเถานอนเอเลดอยู่ อีเถานอนเอเปดอยู่
บอกกูตื่นแต่แปดเก้าโมงแล้วกูแค่ดีเฮียมันขึ้นกินตะบะฮุงอะไรแล้วกูเขานำสามเถื่อ
อ๋อเหรอ คุณยังไม่รู้เรื่องอะไรคุณนอนแบบนอนคือแบบไม่รู้เรื่องอะไรนอนแบบนอนแบบลึกนอน
เมื่อคืนในนอนเบิ่งอันหนังย่อนหนังหนังแบบเก่าเนาะ รับอีเบียวโกนเคิกวันนึงอ้าวอีนี่กัน แม่ไปแสดงคำว่าเศร้าได้รีโมทได้ตับกันรับไปเลยมันทีนี้ก็คือรับค้างกันไปเลย
รับแสบรับอีดีค่ะ
ตีตีตีหานอนนอนเมื่อคืน
กงกรรม
มึงแซ่บ อย่ามาลองกองหนังไหล ใจไม่ดี
ใจ
ตึมตึมตึมตึ
ใจบดีเนาะ
อืม
มตึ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 ม
สู่ โอ้ยใจไม่ดีว่ะ แม่เอ้ย
ขี่รถเข้าไปเลย
ขายหลายๆถ้ามึงขายหลายกูจะไปภาพไปเลย
พี่น้องซอยแดจ้า
ก็ขี่รถชนกำแพงเข้าไปเลยแม่ตู้
อุดหนุนให้เบิร์ดในเร็วจิ
อุดหนุนในจ้าพี่น้องอุดหนุนให้เบิร์ดในจ้า
เอาไปอันนั้นน่ะไปเปิดไปเปิดอันกระบะรถแล้วอันแล้วก็เต้น
ถ้าได้ยี่สิบกระปุกขึ้น
บ่
เต้นอยู่
ไปเมื่อเนี่ย
ซองเอาซองเอา
ข้าง
ถ้ามีออเดอร์ยี่สิบกระปุกหรือสามสิบกระปุกขึ้นไปขอจะพาอีเปียวไปเอาก็จะทาเบิ้ง
ลงมานี่บ่
อืม
ลงมานี่บ่
ลงอย่าง
เก็บ
ก็ลงมือนี่แหละ
เออ
ในสดจ้ะ ในสดนะ <laughs> จะเบิร์ดอยู่เลยในสดเบิร์ดนะในสดเบิร์ดเลยอาบน้ำแต่งตัว
ของบะมี่
บอก เอาอันนี้อันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะทุกคนรุ่น limited นะใครที่อยากแบบ
แบบพี่ออเดอร์ได้
อันนี้ก็คือ pre-order เอานะ ตีตีตาเนาะ
น้ำปลาร้าเศร้าขายหรอบ่
เฮ็ดแบบเลิศ
น้ำปลาร้าพันต้มอยู่
อืมมาลากับเบิร์ดพี่น้องเอ้ย เบิร์ดเร็วๆนะมาละ
ไม่ขาย มีพยาตก
เบิร์ดเร็วๆหน่อยแม่อะไรคุณรีบเลยนะ
ให้ขางบ้านเขาด่าหัวปอดแล้ว เจ้าของยายผัด เอาทางสองแพ็คสองโหล ท่านส่งแล้วอยู่
สีตรงข้ามกับพ่อสีตรงข้ามทั้งคุณเนี่ยสั่งมาสั่ง
ก็บอกว่าว่าว่าวิทยาเหตุจะพากันขายอยู่ที่ประเด็นไปเสนอเขาก็อยากซื้อเลย
อืม กล้องบนเวลาเขาไปซื้อขวดมันก็ไม่ได้ไปซื้อฮะอุ้ยมีโอ้ย เพราะว่ามันเบิดไงเพราะมันสั่งมันสั่งเวอร์โพดเขาก็เห็นบ่ทันเนาะ
รับเป็นพี่ออเดอร์ได้พี่น้อง
มันก็ถือเนาะ แพ็คหนึ่งวะเดี๋ยวเจ้าไรขวด
อืม
สิบสองขวดเลย
เขาก็สั่งสั่งขวดสั่งขวดเอาเราสูตรคนเฮ็ดนี่ที่ไรเขาจะได้
พี่น้องการันตีเลยมันสั่นเบิดมันสั่นบ่แมนว่าบ่แม่นบ่
ก็สิต้ม
สิขายคือสาวเจิมบ่ว่าขายเป็นกระปุกเอาหลุดนอกง่ายๆขนาด
คิดเองนะ
กระปุกละสามร้อยจังสินะ
อุ้ยลองเครื่อง
ขายเป็นแกลลอนน่ะที่มันฝาแบบปิดแกลลอนสามร้อยคือบ้านเขาขายแกลลอนละสามร้อยน่ะซ้ำไหนเลยจบ
ถ้าเป็นอยากได้แบบนั้นก็มีเขาก็มีมานำ
อืม
อันนี้การันตีนะครับไม่มีขวดปลาร้าของแบรนด์ไหนนะทุกคนกินอีหลีกินข้าวกินในอีหลีถ้าใครที่เห็นก็คือต่ำตลอดทุกช่วงเวลา
เป็นอันอื่นล่ะค่ะ
ฮะ
เป็นโรคละช่วงนี้
การันตีด้วยอ่าไตสิไหวแล้วนะคะตอนนี้
<laughs> คิดดูขาบจริงๆ
ทุกคาบบุษนก็บอก
กินไปกินประจำบาทเลยผู้ใดไกลมาบาทนี่ก็สิได้กินไปแหละ
อืม อันนี้ไป พัดตุ๋ยมืออื่นพี่น้อง
เยอะมาก
ไปละ วันนี้
ไปพี่น้องลากก่อนสดเดี๋ยวให้เบิร์ก่อนพี่น้องจะหยุด ขายของบันนี้ฝากด้วยนะคะทุกคนขายสามกระปุกหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็สามารถคละกันได้กับเตี๋ยวเลีย
อืม
จับนะ นะคะพี่น้องขาแต่ว่า น้ำปลาแดกกะคะได้พี่น้องสารสหบาทกันนะคะคะได้ทุกอย่างนะคะทุกคนขา
มันไปได้อีหยังอีกอย่า
ไม่ยูพี่ดี
อย่าเว้ามันเบิดแล้ว
เมื่อไหร่หรอ
เออกับของพ่อพ่อของพี่ออกกับเบิดแล้วตัว
เอาบอก
พุ่นละสิบสองขวดพุ่น
เดี๋ยวพี่ออเดอร์มาทุกคนใครสนใจอีหลีก็คือ
ออเดอร์มากพี่น้องบางคนไปจะได้เป็นขวดจะไปจะไปกินเองถ้าไปกินเองราคาจะถูกกว่าเพราะว่ามันบ่ได้ บ่ได้เสียค่ากล่องหรืออย่างเพราะกระปุกซื้อมากระปุกละบ่กี่บาทเองนะครับพี่น้องขาถ้าซื้อเป็น ต้นทุนของขวดที่มันอันไหนมันมันสูงอยู่เด้
เอาเป็นอันนี้เอานะกระปุก
ถ้าจะได้เป็นกระปุกที่อาที่ไทยคลิปเป็นบอดี้มีฝาเกลียวปิดอ่ะแล้วก็จะพันอะไรไปต้องเจอคือส่งที่บ้านก็คือ ถูกกว่านะคะทุกคนค่ะ
ถ้าสมมุติมันแตกนี่ไปรษณีย์สิเป็นจั่งใดวะ
หอยเหม็นกลุ่มรถเขาไปแล้วนะสูกล้องอัน
คนส่ง
นะ
อื่นคือไต่บ่ได้เหม็นมากนะ
คนส่งคือแบบ
ฮะมันแตกขวดไม่พอไหนอันนี้มันแตกแบบใหญ่นะโอ้
<laughs>
ไม่ต้องสืบนะคะ
แบบขวดนะไม่แตกแต่ว่าแบบกับบ่แน่ใจเด้อค่ะเด้อ
ก็ยังหัว
รับรองว่าทุกคนจะแบบ
คนส่งแบบ
โอ้ยเราขายเราไม่ต้องขายกระปุกใหญ่ไงเราขายขวดละร้อยค่ะนะอันอันใหญ่จะอะไรร้อยขายละร้อยไปเลยกระติกละร้อย
ทำขวดน้ำมันนะ ทำขวดโคกก็ได้
หืม บ่แมน
ไปในห้องบับเบิ้ลแปดร้อยสั้นบ่
อะไร
แบบฟ้าฟ้าแดงของเหมือนเราอะที่กระปุกแดงทางแดงตอนนั้นอะแต่ว่าเอาขนาดน้อยลงเอากับละร้อยพ่อ
อืม
นะพี่น้องจะต้มให้เลยมีแบบดิบกับแบบสุกนะทุกคนนะแบบปลาร้าสุกกับปลาร้าดิบต้องการแบบดิบแบบตวงๆเหม็นๆมีให้ค่ะต้องการแบบสุกต้มแบบปรุงรสสำหรับตำส้มตำโดยเฉพาะมีให้ค่ะนะคะพี่น้องครับ ว่ามาเลยกระปุกละหนึ่งร้อยบาทเอาบอกอันเดียวกันร้อยบาท มันจังบ่เปลี่ยนเอามาซื้อมาซื้อ
อืม
ซ้ำนี่ฝากก็แล้วก็แซ่
สมมุติไม่มีคอยเขาอยู่เขาทักมา
จัดเลยค่ะ
ฮะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นกระปุกแล้วไม่เอาเป็นขวดแล้ว
ไม่มีค่ะพี่แบบว่าจะสิบาจะเรียนสู่
เปลี่ยนเป็นกระปุกละร้อย
บัดนี้หันเขาเอาของเข้าระบบนะถ้าเราถ้าเราโกหกสต็อกสินค้านะมันจะโดนแบนนะมันจะมีบทลงโทษด้วยแหละ
มีอยู่แต่ว่ากูต้องต้มเบิดมือเบิดขึ้นพอดี
เออว่าเขาจะมาตัวของสต็อกบ่ได้
ออเดอร์มาเลยทุกคนพร้อม เขาจะเริ่มแล้วเขาจะเริ่มแล้ว
เอาเดินมาเลย แต่จะบอกขายแบบขวดน้อยแล้วจะขายแบบ ร้อยหนึ่งขวดใหญ่ไปเลย
ไอ้ไม
จัดมาพี่น้อง
้
ไปแล้วค่ะ